กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะ Mitsubishi Triton นะคะ สีดำ 4 ประตูค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ รถปี 09 ค่ะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 427,000 กิโลเมตรนะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเอง เน้นแบบตามสภาพนะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ 109,000 บาท รถอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เบาะหนังสภาพตามในรูปเลยนะคะ ห้องโดยสารกว้างๆค่ะ ส่วนด้านหลังก็ยังสามารถที่จะบรรทุกได้นะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดมินก็ได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย สวัสดีค่ะ